ไม่ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอ
ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว เป็นตัวละครนะครับ ตัวละครใหม่นะครับ ที่เข้าเพิ่งที่ ได้รับ login เมื่อวานนะครับ ก็คือตัวละครลูน่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ skill ของเขาเนี่ย เพิ่มอัตราการยิงนะครับ 8% นะครับ หากโจมตีศัตรูนะครับ ก็จะได้ 8% ตอนแรกก็อัตราการยิง 4 นะครับ พอถ้าหาก ผู้เล่นโจมตีนะครับ ถูกศัตรูนะครับก็ 8% ความเร็วเคลื่อนที่ด้วย นะ
Friends are the family you choose.
ถือว่าดี มันก็ไม่เชิงดี มันก็ดีนะฮะ ดีสัก 50% นะครับ นะ ดีประมาณดีแต่ไม่ถึง 90% นะ เอ้ย ถือแต่ไม่ถึง 100% นะครับ ก็โอเคนะครับผมอัพได้เลเวล 3 แล้วเหลือ4เลเวล เอ้ยเหลือ3เลเวลนะครับ เพราะมันมี6เลเวลนะครับ ความเร็วเคลื่อนที่สูงสุดแล้ว 15% นะ ถ้าอัพเต็มนะ ก็โอเคละนอกเหนือจากนั้นนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังมี skin อะไร skin รถนะครับ รถบิ๊กฟุตนะครับ นี่โคตรสวยผมบอกเลยโคตรเท่นะครับ รถบิ๊กฟุตปูย่าคราวนี้ของปี 2022 นี้โคตรเท่นะ เป็นไฟอยู่ที่แบบ ไฟแบบไฟจริงๆเลยอยู่ที่หน้ารถแล้วก็ท้ายรถนะ โอ้สวยมาก แล้วเรายังมีอีก นั่นก็คือ Airport Pizza นะครับ นี่เลย Airport Pizza นี้เลยนะ นอกจากนั้นยังไม่หมด นะครับ ยังไม่หมด ยังมีอย่างนึงนะครับ นั่นก็คือ มี2อย่างสิ นี่นะครับ FAMAS นะครับ damage 1นะครับ ลบ magazine 1นะครับ แม่นยำ1นะ FAMAS ตัวนี้เลยนะครับ ด้านต่อไปนะครับ ก็คือ มีดหัวตัดนะครับ ผมบอกเลยโคตรเท่นะ ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยประเด็น มีดหัวตัดตัวนี้เลยนะครับ มันเหมือนเป็นแบบอัศวินยังไงไม่รู้นะ มันคล้ายๆแบบเหมือนอัศวินนะ จะเรียกว่ายังไงเดียวบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับรู้ตัวเท่มากนะ สำหรับนักรบที่แท้จริง นะครับ คำอธิบายเขา มีดพระ ก็โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็มาอยู่กันในคลิปกันในเกมแล้วนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่ามันยังมี skin ไอ้นั่นนี่นะกระทะนะครับ ของ skin ของเจ้าตัวละครลูน่านั่นเอง นะ นี่นะครับ airport อันนี้อย่างเอา มันจะมีออร่าพิซซ่าออกจากตัวกล่องนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันนะครับว่า skill ตัวละครนี้มันจะช่วยอะไรเราได้บ้าง เปิดมาแล้วก็เจอ M10 ไม่มีคนเลย ก็สบายนะครับถ้าไม่มี เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็ลอง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิป ไปตามหาด้วยตามหา มีดตามหา ปืน MP5 เอ๊ะปืนไม่ใช่พูดผิด ฟาร์มาสนะครับ ตอนนี้เราก็ตามน้ำไปก่อนคน อยู่ไหน มันอยู่แถวนี้นี่หว่า ท่านผู้ชม แตกเลย กดไลค์ให้ด้วย ไปได้เวลาไปตามหา มีดพระนะครับ กับฟาร์มาสกันแล้วก็ล็อบบี้ฟุตด้วยนี่หว่า เจอคน เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูแล้วกันนะ ว่ามันเพิ่มอัตราการยิงยังไงให้ท่านผู้ชมสังเกตดูนะ
Triple kill.
มันจะเป็น skill X มันจะเป็นเขียวๆออกมาจากตัว skill นะ เฮ้ย red zone นะครับ red zone จะมาใส่หัวผมแล้ว ผมขอออกจาก red zone ก่อน ผม
Quadra kill.
เขาไม่น่าจะเห็นผมนะ นี่ผมอุตส่าห์ยังไม่ได้เก็บใส่เก็บเสียงเลยนะ ใส่เก็บเสียงผมว่าเขาน่าจะยิ่งไม่เห็น มันขึ้นนี่นั่นมา ว่าอยู่ด้านหน้า เจอไหมเนาะเนี่ย ฟาร์มาสเนี่ย
Dominating.
ตายเลย เอาตัวแค่เม็ดเดียวตายเลย AK แรงนะครับ ไม่น่าจะเจอ ดูจากทรงก็ไม่น่าจะเจอนะครับ ฟาร์มาส
Unstoppable.
เอาตัวไปเลย ฟาร์มาส ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ ผมก็มีกิจกรรมนะครับ อยู่กิจกรรมหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเปิดคลังแสงรับไอเทมนะครับ ลด 50% นะครับ นี่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ มันมีทั้งหมด มันมีหลายไอเทมมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไอเทมแรกก็จะเป็นนี่เลยนะครับ ไม้เบสบอลนะครับไม้เบสบอลล่มนะ ไม้เบสบอลเป็ดนะครับที่ฮิตๆกันนะครับ อันต่อไปจะเป็นเคียวนะครับ เคียวอันนี้นะครับที่เคยเติมเงินนะครับเติมเพชร นะครับก็โอเค จะเป็นเคียว อันต่อไปนะครับก็จะเป็นมีดหัวตัดนะครับ มีดหัวตัดแตงโมเลย นะ สีเหมือนแตงโมนะผมก็เลยเรียกแบบนี้ อันต่อไปก็จะเป็นระเบิดนะ เป็นรูปเพชรเลย ไอไม้เบสบอลนะครับลด 50% ก็ประมาณ299เพชรนะครับ ไอเคียวก็299เพชรนะครับ มีดหัวตัด99นะครับ ไอระเบิดไอลูกนี้ก็249เพชรนะครับ ไอระเบิดนี้ก็เหมือนกัน249นะครับ จะประมาณนี้ มันเหมือนมี airport ด้วยนะท่านผู้ชม เจอแล้วนะครับ airport นี่ นะครับหน้าตาของ airport อันนี้ก็ลดเหลือ199นะครับอันนี้ก็น่าจะเหมือนกันแหละ อันนี้ของสายฟรีนะครับผมมีแล้วนะ โอเค ไม่ต้องงงนะครับ อันนี้ของสายฟรีนะ อันนี้ก็น่าจะ199เพชรนะครับ แต่อันอื่นเนี่ยอันนี้ก็เติมนะ เติม ไอ้แต่3อันนี้ผมมีแล้ว ก็โอเคเนาะประจำวันนี้นะครับมีอยู่แค่กิจกรรมเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เราไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับ ไปลุยกันเลย ก็โอเคนะครับผมก็เจอนะครับมีด หัวตัดนะ เดี๋ยวเราไปลุยเหลือแต่ไอ้ skin เหลือแต่ฟาร์มาสนะครับ
Killing spree.
ฟาร์มาเจ้าอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมยังตามหาเขาไม่เจอเลยฟาร์มาสเนี่ย
Killing spree.
หลังไอ้ตัว เดี๋ยวผมต้องหากระสุนเพิ่มก่อน อ๋อเจอแล้วนะครับ นี่แหละคือ skin FAMAS แหละ ผมยังไม่ได้ใส่ของแต่งเลย
Killing spree.
ใช้ฟาร์มาสกระบอกเดียวแล้วกัน
Killing spree.
ยิงถูกจุดด้วย
Killing spree.
สุดท้ายนะครับโรบินฟุตก็ไม่เจอเช่นเคยนะครับ16 คิวนะครับ damage 2,666 นะ สรุปแล้วครับก็ไม่เจอนะครับ skin โรบินฟุต ก็เหมือนกับทุกตานั่นแหละครับที่ไม่เจอ แต่เมื่อคราวนั้นคลิปนั้นดีหน่อยนะครับเจอรถสปอร์ตนะ นอกจากนั้นก็ยังมี skin กระเป๋าขั้นนะ นี่นะครับกระเป๋าขั้น ไอ้นี้นะครับ ผมไม่ได้รีวิวนะ มันเหลือแค่โรบิฟุตนะครับ เหลือแค่โรบิฟุต อย่างเดียวเลยที่ผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูช่วงต่อไปกันเลยนะครับ ก็โอเคนะครับเราอยู่กันในยานคนชิวแล้วนะครับ ก็แน่นอนครับก็จะมีแต่ตัวตึงๆนะครับเท่ๆนะครับ มาอยู่กัน ยานคนชิวแห่งนี้ นะครับ ก็เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไปดูโรบิฟุตกันเลย โรบิฟุต เอาจริงๆนะ พออยู่ในคอลเลกชันนะครับ ก็มันก็จะมีออร่าเนาะแต่พอมาอยู่ในโซนมันก็ไม่มีเลยออร่าครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ เนี่ยไม่มีออร่าเลยครับ ผมสงสัยตั้งแต่รถสปอร์ตนะ ทำไมไม่มีออร่า นี่นะ ก็เป็นรถบิ๊กฟุตนั่นเองนะครับ เกมมันบั๊กแน่ๆเลย นะครับ อนาคตก็อาจจะไม่แน่นะครับ ก็อาจจะมีออร่าอยู่ในโซนฟรีสไตล์ ออร่าของรถแต่ละ skin นะ ความคิดของผมนะ ก็จะประมาณนี้ด้วยกันนะครับ ก็ให้ดูกันเท่านี้นะ สำหรับ skin รถ ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็น skill ของลูน่านะครับ ผมว่ามันก็งั้นๆนะ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะเป็นแบบยังไงอะมันจะแบบยิงแล้วตายไว แต่ ผมไม่พูดไม่ จะพูดยังไงเดีย มันก็ไม่ได้ มันก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมว่า จะชอบ skill ของไอ้ตัวนี้ไหม สำหรับผมมันงั้น สกายเลอร์ดีกว่าครับสกายเลอร์พวกสกายเลอร์โคโน่อะไร ดีกว่า เอาจริงๆ ก็โอเคนะครับ บ๊ายบายนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอ